ใส่นะ เอาละ
นี่ มากินข้าวยามเย็นยามค่ำครับปลานิลทอดกรอบๆนี่กับมีผักกินแก้มครับนี่ มี ถั่วฝักยาวกับมะเขือเปราะหั่นซอยกับพริกป่นเนาะมา กินอยู่ง่ายๆพิถีบ้านๆ เรียบง่ายบ้านนอกบ้านนาเฮากินยังไงก็แซ่บมีแรงมีเลี้ยวมีแรง เดินทางต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ มาก่อนอื่นคำแรก มาเอาพริกป่นซาวเข่าก่อนเลย นัวนัว จัดไป เต็มเต็ม อืม มาเลยครับ หัวปลานิลโอ้โหหัวปลานิลนะ กรอบๆเลยอืม อืม สุดยอดสุดยอด จำจำ อืม บิเอาเลยนี่ หัวปลานิลทอดกรอบ ลวก ราดพริกลงไปเลยพริกป่น อืมหืม อืม อืมมะเขือเปราะออกมา อืมจัดไปจัดไป
ต่อผลกรรมที่ได้ทำไว้แม้แต่น้อย ลุงลอยทำอย่างนี้อยู่หลายวัน
สวบก่อนเลยเนี่ย
ต่อมา
อื
พี่ชายลุงลอยตาย
ม
เป็นโรคชรา ญาติพี่น้องลูกหลานก็จัดการร่างศพบำเพ็ญกุศลเสียดี
ไหนหัวปลานิล แทะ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 
ตอนนั้น ตามชนบทนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้เวลามีงานแต่ละครั้ง
อืม
ก็ ใช้เครื่องปั่นไฟเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็ก
กรอบกรอบ
ปั่นไฟใช้ใช้ไฟฟ้า คืนนั้นเป็นคืนที่สามของงานพอตกดึกหลังจากการ ขณะที่ลุงลอยกับพวกนั่งกินเหล้า
อืม
เสียงเครื่องยนต์ที่ใช้ปั่นไฟ
แซ่บแบบบ้าน
เบาเบาลงไม่สม่ำ
ๆแนวกินบ้าน
แสงไฟก็ชักจะริบหรี่ริบหรี่
ๆอืม
ลุงลอย
มะเขือเปราะมา
ของเสื้อไฟแต่ไม่รู้แกไปแอบนอนอยู่ที่ไหนลอยแล้วก็เครื่องยนต์เท่านั้นแหละ
แซ่บแน่ๆป๊าดหมดถ้วยเลยหนึ่งไหม
กิน ได้สำเร็จแล้วลุงลอย
หมดถ้วยหมดชามกินอยู่กินเต็มเลยมื้อนี้
ทนไม่ไหวก็สลบ
อื ม พริกป่น
ท่านผู้ฟังด้วยเหตุที่แกได้ทำกรรมไว้มาก
อืม
กรรมตามมาสนองแกสภาพของแก
สวบฮอดช้อน
จากการจับตะกรวดมาเผาไฟทั้งเป็นเลย
อืม
หลังจากวันนั้นผ่านมาประมาณ สามสี่ เดือน แผลที่ถูกไฟไหม้ยังไม่หายดี ตามตัวของแกขาวเป็นจุดด่างดำแต่สิ่งที่น่าเกลียดมากที่สุดก็คือแขนทั้งสองข้าง ของแกถูกไฟลวกตั้งแต่ข้อศอกไปถึงรักแร้ แนบสนิทเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ขอจงอย่าไปสร้างเวรสร้างบาปสร้างกรรมขึ้นมาเลยหันหน้ามาสร้างกรรมดีกันดีกว่าครับนะ เรื่องเวรเรื่องกรรมเนี่ยคุณสมบูรณ์เล่าให้ฟังอีกเรื่องว่าเมื่อตอนที่แกยังเป็นสามเณรอยู่ ก็อยู่ที่วัดนี้ วัดที่แกไปพักอยู่เนี่ย มีลูกศิษย์ มาพักอยู่ในวัดนั้นมากมาย ตอนที่แกเข้าไปอยู่ใหม่ๆเนี่ยแทบจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าบรรดาลูกศิษย์วัดนั้นล้วน
ไปเห็นแล้วโอ้อันนี้เราไม่มีโอ้อันนี้รองเท้าเราไม่มีเสื้อผ้าเราไม่มีทุกข์ใจทั้งที่เสื้อผ้ายังเต็มตัว คือมองหาแต่สิ่งที่ขาดจนพลาดสิ่งที่มีอยู่ บางครั้งก็เฝ้าหาสิ่งโอ้ลูกชายแต่ตัวเองไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้สามีตัวเองไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ติไปเรื่อยตำหนิไปเรื่อย อยากจะหาคนที่สมบูรณ์ perfect ไม่มีหรอกครับท่านผู้ฟังไม่มี ปุถุชนมีข้อบกพร่องกันทั้งนั้น เลี้ยงหยวนอยู่กันไปท่านอยู่กันอยู่นั้นด้วยกันก็เป็นอย่างนี้ พอเป็นอย่างนี้เราก็รับกันไป มันก็มีความสุขนะครับแต่หาคนที่สมบูรณ์ perfect ถูกใจเราทุกอย่างอันนั้นก็ดีอันนี้ก็งามอันนี้ต้องเป็นอย่างนี้เราเปี้ยเปี้ยอย่างนี้ ชีวิตมันเครียดเกินไป มันทุกข์ข้างในท่านผู้ฟัง ปล่อยวางสบาย เอาเลี้ยงหยวนสบายสบา เอาแค่นี้ก็เอาแค่นี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำใจให้สบาย เราก็มีความสุข นะครับ เราอย่าไปมองหาสิ่งที่ดีจนทำให้สิ่งที่มีอยู่นั้นมันหายไป น้ำมังคุดนั้นมีอยู่แล้ว มีอยู่แน่นอน มีในท้องตลาด มีที่ร้านขายยา มีกับคนขายแน่นอน นะครับ บางทีเราอาจจะมองหายาวิเศษตรงนู้นตรงนี้ อันนั้นค่อยหายาวิเศษ